Too long not here รู้กันแค่800คนเองแค่เอง ปัญหามันอยู่ที่เธอปัญหามันอยู่ที่เธอ เธอบ่นนะน้องออกมาให้เห็นหน้าหน่อยเนี่ย ใครมันจะไปทนไหวบ้าเปล่า ที่เธอมันอยู่ที่เธอ
เป็นเพราะอ่านเนี่ยเป็นขอให้ไง
นะ
แค่อ่านที่เขา อ่านที่เขาเขียนถึงโลกออนไลน์ไง
อ๋อ เนี่ยใครแต่มันจะไปทนไหวบ้าเปล่าบ้าเปล่าเธอทางนั้นหน้าจริงจังเกิน เขาติ่งน้องหรือเปล่า คิดถึงไลฟ์เก่าๆของน้องน่ารัก จะช่วยเปิดให้เช็คเลยอะไรวะ หน้าคุ้นอ่ะ เฮ้ยเป็นคนที่ไหนเราเคยเจอกันหรอเฮ้ยเราไม่เคยเจอกันแน่ๆเลยจริงๆเชื่อดิผิดคนหรือเปล่า เราไม่เคยเจอกันหรอก อันนี้มาบ่นหรือมาอ้อนเนี่ยมาอ้อนทุกคนพรุ่งนี้ วันที่12นะมันเป็นวันที่เริ่มจะเล่นสงกรานต์แล้วจริงๆวันนี้เขาก็เล่นสงกรานต์ที่ไอคอนสยามนั่นแหละแล้วคือพรุ่งนี้เราก็จะไปไอคอนสยามตอนประมาณ6 โมงถึง1 ทุ่มนะแล้วก็จะไปเล่นน้ำไม่รู้ว่าจะมีใครมาหรือเปล่า ก็ไม่รู้ว่าจะได้เล่นคนเดียวหรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันเลยไม่รู้สิ
เริ่มต้นไม่ได้สักที
อะไรนะ เอาก็คือพรุ่งนี้นะครับผมวันที่12เมษายนถึงวันที่15เมษายนนะครับผมมีงานสงกรานต์ Festival in ไอคอนสยามนะครับผมอยากให้ทุกคนอยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมเล่นน้ำกับ13 Q Boy นะครับผมในงานก็จะมีการเล่นน้ำมีของขายเยอะแยะมากมายแล้วก็มีกิจกรรมมากมายอะไรมากมายแบบเยอะแยะมากมายอยากให้ทุกคนลองมาเปิดใจแล้วอยากให้ทุกคนลองมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับผม อย่างเงี้ย <laughs> ทำไมเร็วจังชั่วโมงเดียวเอง คือต้องเปียกใช่พรุ่งนี้ต้องเปียกแน่ๆนอนๆเลย งานจัดตรงไหนสาระมาตอนท้ายใช่ไหมใช่ขายเก่งขอแค่ปรับแป้งน้องก็พอมีปลาโป่งไหมออนเบอร์10ซิ น้องพี่ฟังไม่ทัน Where is your last day of internship? Too fast น้อง Day he is ขายเก่งกลัวไปแล้วไม่เปียกอ่ะ ขอให้มาแค่มาก็เปียกแน่ ขอแบบมันอ้อนหน่อย อ่อนๆอ่ะ อ่อนๆจริงๆก็คือแบบโอ้ ก็คือพรุ่งนี้ก็อยากให้ทุกคนมาจริงๆเพราะว่านานๆทีเรามีงานทุกวันก็จริงแต่เราไม่ได้มีงานเปิดไงเราเป็นงานปิดแล้วทุกคนก็แบบว่าเราก็ไม่ได้ไลฟ์แล้วไม่ค่อยได้ไลฟ์บ่อยทุกคนก็บ่นคิดถึงเราก็คิดถึงเหมือนกัน เราก็อยากให้ทุกคนมา เราอยากเจอทุกคนนะ อยากเจอทุกคนจริงๆนะ
หรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว
ถ้าเปรียบเหมือน พระรดน้ำมนต์ไม่เอานะ
ฉันก้าวเดิน
น้องเขินเหรอ เราเอ้ยถึงอ้อนดีจังน่ารัก เพิ่งเลิกงานเกือบอดดูจะไปแล้วเนี่ย44 พอดี41 นาทีแล้ว
จับมือเคียง
ทุกคนเราไปแล้วนะเราไปกินข้าวแล้วนะเราหิวข้าวแล้วนะเราจะไปกินข้าวแล้วนะจ๊ะ
ความเดียวดาย
ที่สองเรา เขาให้ปะแป้งไหมน้องไม่รู้ว่ามันจะเล่นแป้งได้หรือเปล่านะที่ไอคอนสยามน้องไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ถ้าพกไปก็น่าจะได้มั้ง บาย กินดึกอีกแล้ว ขนตากับหนวดไม่เข้ากันเลย
คำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป
พรุ่งนี้เจอกันครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับทุกคน พรุ่งนี้เจอกันนะ พรุ่งนี้เจอกันนะ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ
จากนี้ไป ที่ คอย ที่คอยย้ำเตือนใจไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร
ไม่เห็นหน้าเลยพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
นี้ไม่ไหว วัน ฉัน
พรุ่งนี้เจอกันนะ
คำว่าสองเรา จะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว
มีเธอที่รักข้างในจิตใจให้ฉันก้าวเดินต่อไป จบเพลงนี้ก่อน อีกประมาณ3 นาที น้องๆรักน้องนะเจอกันจ้ารักน้องนะรู้ใช่ไหม
จับมือเคียงกันนับจากนี้
ความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี อุ้ยฝันดียังไม่อยากไปอะไร นานๆทีจะได้ไลฟ์อะเนาะอึดอัดเนี่ยไม่ได้พูดเนี่ย น้องต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับผมคิดถึงน้องมากละสิน้องๆนะรักเหมือนกันครับผมรักทุกคนเหมือนกันนะ พรุ่งนี้มาด้วยนะแคปไม่ทัน รอติดตามทุกผลงานของน้องนะ ฝากติดตามโอ้ยสไปเดอร์แมนบีโกสไปเดอร์แมน no อะไรนะคะ ไม่ไปหาแต่ก็รักนะ ไม่
ฉันและเข้าใจคำว่าสองเรา
ไม่เล่นน้ำได้ไหมพรุ่งนี้ถ้าเปียกเขาไม่ให้ขึ้นรถทัวร์กลับเด้อ ใส่เสื้อกันฝนจริงเชื่อน้อง เรามาเจอกันใส่เสื้อกันฝน <laughs> เพราะว่าน้องก็จะเอาเสื้อกันฝนไปเหมือนกัน เพราะว่าน้องขี้เกียจเปียกอะ แต่ถ้าเพื่อนทุกคนแบบทุกคนไม่อยากให้ใส่ก็ได้เราก็ไม่ใส่ก็ได้ ไม่ใส่เสื้อก็ได้ทุกคนบอกว่าไม่อยากให้น้องใส่น้องจะไม่ถามว่าใส่เสื้อกันฝนเหรอน้องจะถามว่าไม่ให้ใส่กางเกงเหรออย่างนี้
เมื่อมีเธอคนที่แสนดี
ถ้าทุกคนบอกว่าอยากให้ถอดน้องจะไม่ถามว่าถอดอะไรน้องก็ถามว่าถอดทั้งหมดเลยไหม
มีกันและกันมาแค่ไหน
<laughs>
เพียงคำว่ารักที่สอง
พูดแล้วนะเค โอเคไหม
เพียงเธอรักบอกไป
อย่างนี้เก่งนะเราอะ อยากให้ลงไม่อยากให้ลงเลยให้จริงนะขี้ดื้อ จองตั๋วแพลบทำไมย้ายอ่ะเคนะตามนั้นขอให้มาก่อนเถอะจริง มาถึง100 คนก่อนเราจะ ทำตามคำสั่งทุกอย่างเลยถ้ามาถึง100 คนเราจะนั่งนับเรียงคนเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9ถึง100 คนเมื่อไหร่นะเราจะแบบอ่ะมาถึงอ่ะเราจะให้เซ็นชื่อ แล้วเราก็จะจำหน้าไว้ จริง เราจะเอากระดาษไป พูดแล้วนะขอให้มาเหอะพี่ออกแต่เช้าเลยนะไปรอที่ไอคอนสยามให้มันจริงเถอะเดี๋ยวไปพาคนแถวนั้นมาไม่ได้ จะนี่จะถามว่า จะสุ่มคำถามเราเรียนที่ไหนเราเกิดวันที่เท่าไหร่ทุกคนต้องตอบได้ จริง
มองตาเธอ
นี่วันนั้น
จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต
ครูเด่นเตรียมตัวมากเจอน้องอ้าว น้องเรียนไหนอ่ะช่วยกันสิไม่ได้ เขียนโพยให้หาเอ็กต้าแป๊บทำประวัติไปแช่
ต่างคนต่างมาต่าง
กันเท่าไหร่ เราจะถามแบบว่าเราเคยไปงานนี้ไหมเฮ้ยเคยไปเราไปงานนี้เราใส่ชุดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ให้ไกล
จริง เราเคยแบบทำอย่างนี้ไหมในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเราไปญี่ปุ่นไหมอะไรอย่างเงี้ย
จากที่เคยยัง
ทายกระซิบได้ไม่ได้
ไว้
เราจะจ้องทุกคน
อื่นไกลก็คุ้นเคย
ไม่รู้เลยสาธุสีไม่รู้
ที่ฉัน
เอาไปขดประวัติก่อนถามมาตอบได้หมดเลย
บอก
นี่ก็ตอบไม่ได้เดี๋ยวทำใบประวัติให้เราจะทำไมจะทำไม่ได้อย่าถามชื่อคณะนะคณะคณะอาร์ตอะไร ถามทุกคนเลยทีเนี้ย เฮ้ยทุกคน40 นาทีแล้วไปแล้วนะ พรุ่งนี้เจอกันนะครับพรุ่งนี้อยากให้มากันเยอะๆนะครับนานๆทีเราจะได้เล่นน้ำกันนะ ปีหนึ่งมีแค่แบบ 3-4 วันเอง น้องก็ไม่แบบไม่ได้มีแบบงานสงกรานต์ทุกวันเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ปีที่แล้วเราก็ตั้งใจทำมีตเราไม่ได้เล่นสงกรานต์เราตั้งใจทำมีตเพื่อทุกคนปีนี้เราก็แบบมีโอกาสที่จะได้เล่นสงกรานต์กับทุกคนแล้วอ่ะเราก็แบบว่าอยากให้ทุกคนมาจริงๆ เจอกันนะ เจอกันนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะจ๊ะ
คนดูแล